พวกเราทำงานเกี่ยวกับธรรมชาติ เที่ยวป่า สำรวจป่า
เรามักสำรวจ
และก็ทำค่ายกิจกรรมเกี่ยวกับป่า
ต้นไม้ ธรรมชาติ
ไม่ว่าจะเป็นต้นไม้ ต้นเล็กต้นใหญ่ ภูเขา สายน้ำ สัตว์ป่า แมลง เห็ดรา ผู้ย่อยสลาย ทั้งหมดที่เราพบเจอ เราก็จะเก็บเกี่ยว และรวบรวมเป็นข้อมูล เพื่อให้เด็กๆที่เราจะพาไปเที่ยวได้รู้จักธรรมชาติมากขึ้น นี่เป็นงานสำคัญของพวกเรา ของมูลที่กระต่ายดวงจันทร์ และทำอย่างนี้มาเป็น 10 ปีแล้ว และนี่ก็คือกิจกรรมบางส่วนที่เกี่ยวกับธรรมชาติ โดยเราจะเอาศิลปะสุนทรีมาใช้ในการเรียนรู้ธรรมชาติ ต้นไม้ใบหญ้า ทำให้เกิดการจดจ่อกับธรรมชาติได้มากขึ้น และอยู่กับธรรมชาติได้นานขึ้น เพราะเราเชื่อว่าเด็กๆคือพลังสำคัญในการจะรักษาดูแลธรรมชาติในอนาคต พวกเราจึงมีความสุขที่ได้พาเด็กๆเล่นจินตนาการไปกับเรื่องราวธรรมชาติ นี่คือความสุขของการได้ทำงาน และได้เที่ยวได้เล่นกับธรรมชาติ ถือเป็นงานที่ทำแล้วรู้สึกว่ามันยิ่งใหญ่ แต่มันเรียบง่าย และมันจะมีความสุขอยู่ในใจของพวกเราไปนานเท่านาน และหวังว่าเด็กๆจะได้รับความสนุกสนาน และใกล้ชิดธรรมชาติมากขึ้น นี่ก็เป็นเพียงกิจกรรมเล็กๆน้อยๆเกี่ยวกับงานของพวกเรา ครับ แล้วเจอกันใหม่โอกาสหน้าเดี๋ยวจะนำเสนอกิจกรรมใหม่ๆสนุกๆของพวกเรานะครับ อย่าลืมติดตามนะครับ